จัดสืบสานฮีตฮอย รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ เมื่อวันที่ 20 เมษายน 2567 เวลา 6 โมงเย็น ณ บ้านม่อนเทพ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ พันตำรวจโทอมรเทพ สุขัน สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมเพื่อนพ้องน้องพี่ตลอดนอกัลยาณมิตร ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมสระเกล้าดำหัวผู้สูงอายุและผู้ที่เคารพนับถือ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ เพื่อสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาวล้านนาที่มีมาแต่โบราณ ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติของบ้านม่อนเทพ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน